สวัสดีค่ะผู้ประกันตนทุกท่าน ทุกโรงพยาบาล วันนี้โรงพยาบาลลานนา มีข่าวดีจะแจ้งให้ทราบค่ะ สำนักงานประกันสังคม Chiangmai ร่วมกับโรงพยาบาลลานนา เพิ่มความสะดวกแก่ผู้ประกันตน โดยให้บริการผ่าตัด 5 โรคนำร่อง ผ่าตัดไวใน 15 วัน หลังเข้ามาพบแพทย์ ในกลุ่ม 5 โรคดังนี้ค่ะ นิ่วในไต นิ่วในท่อไต มะเร็งเต้านม ก้อนเนื้อในมดลูก เนื้องอกในรังไข่ มะเร็งรังไข่ มะเร็งปากมดลูก และมะเร็งมดลูก หากท่านตรวจพบปัญหาตามโรคที่แจ้งมานี้ เข้ามาพบแพทย์ที่โรงพยาบาลลานนาได้เลยนะคะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายในการผ่าตัด ไม่ต้องรอคิวนาน ระยะเวลาโครงการเริ่มตั้งแต่วันนี้ถึง 30 มิถุนายน 2566 ค่ะ ผู้ประกันตนตามมาตรา 33 และ 39 ทุกคน สามารถใช้สิทธิ์ได้โดยไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ประกันตนของโรงพยาบาลลานนานะคะ ท่านสามารถนำผลการตรวจและประวัติการรักษาจากสถานพยาบาลเดิม เข้ามาพบแพทย์ เพื่อประเมินอาการ และวางแผนการรักษาร่วมกันกับแพทย์ โดยหากเข้าเกณฑ์ประกันสังคม ท่านสามารถเข้ารับการผ่าตัดภายใน 15 วันหลังจากพบแพทย์ จนสิ้นสุดกระบวนการการรักษาค่ะ ผู้ประกันตนที่สนใจเข้าร่วมโครงการ สามารถติดต่อได้ที่แผนกลูกค้าสัมพันธ์ โรงพยาบาลลานนา 052-134-777 ค่ะ